ในบ้านเตะน้องคุณพี่น้องเสียงแบบนี้น้องเสียงแบบนี้ไอ้คือสีมาจอบบ่มองขอให้ไปโสดบ่มองขอให้ไปโสดสาธุได้โปรดสุดในทานได้แม่จะหนักจะตามมักตามแกจะหนักจะตามมักตามแกให้เป็นสิ่งได้แม่ไอ้สิเป็นกันใคร รู้ไหมว่ามันต้องตึงตึงรู้ไหมว่ามันต้องตึงตึงน้ำสองน้ำหนึ่งโหลดไปเด้อหัวใจอย่าเด้ออย่าลองแซงเอาใส่อย่าเด้ออย่าลองแซงเอาใส่คนใหม่หัวใจสิผิดไปหรือบ่ไม่น้ำเจ้าเขาต้องต่อลงทวนไม่น้ำเจ้าเขาต้องต่อลงทวนไอ้ก็มาใส่ส่วนในเด้อชาอย่าเมินเป็นผัวเพิ่นแล้วบ่น้องอยากเดินไปถามผู้สาวหมอลำคือน้องนี่ก็อยากเคย แอบเสียหัวใจก็อยากแต่พอกะเธอ เป็นสู้พันแล้วมันบ่สะเบิดหัวใจ ผิดผู้ใดมักอายผิดใครอยู่บ่ ผิดไปบ่หรือว่าสิทุ่มเทใจ ถ้ายังโสดก็คงสิดีต่อใจ หรือแฟนใคร หรือแฟนใครต้องขอไป หลายๆเด้อ โอ้ยมาหนาเขาเถอะเนาะอีป่าเขาก็ได้ พอเจอแล้วมันต้องใจตึงพอเจอแล้วมันต้องใจตึงอยากดึงแขนอ้ายเขาใส่ผิดไผ่เขาใส่ผิดไผ่ละผิดไผ่อยู่บ่น้องอ้ายไม่ผิดไผ่อยู่บ่น้องอ้ายอย่าผู้ไม่มานะโนในเป็นแฟนใครหรือเปล่านะโนในเป็นแฟนใครหรือเปล่าคนเดียวเขาเฝ้าคอยอยู่บ้าง รอคำยืนยันอยู่เด้อค่ะ อยู่เด้อ อาย
ไปกันต่อครับ เสียตัวคืนฟังลำ
มาแล้ว จะได้มาเหลียงกับแดงใส่กันแถวบ้านเนี่ยอย่ามาพี่อย่ามาพี่แล้วเร็ว
โอ้โห
โอ้
เนี่ย สุดยอดมาข้างหน้าได้นะครับ
ทีมงานสาวสาวสวยมาแล้ว
โอ้ยคำนางวัดฟังแล้วไปจักแนวเข้ากำไปบ่ได้สัตว์สมันี้ใจผู้ชายให้คักหายคักหายคักคักคักหายไอ้ยางน้ำหามาคนลำนำกันไปโอยหันหลังจอยเป็นไพ่แป้วในใจใครป่วยจังไม่สวยจังไม่สวยสวยเถอะนอเท่านี้นะดีซ้ำห่างกายอำลารักเราพี่เปิ่นคนน้องคนไม่รู้ต้นกันเลยทักคนไปคบคนไม่เฉยทั้งที่ไม่เคยไปใจกันสักทีแม่หนีเจ้านาหานไทยบ้านภาษาว่าเฮาขี้อายผู้ให้ทั้งเจ็บทั้งเหม็นเป็นนับเอียงจังกล้านี้อายคำน้อยบ่เคยต่อยผู้เข็นน้องเห็นหมีเป็นกันยังรับได้ถ้าแขนจะตัดโยนให้มาถ้าขาจะตัดโยนให้ไกลหนีผู้นี้เป็นน้ำผู้ใดของให้จดสระทั้งวันทั้งคืน
เชิญ
ชื่อนิ้วหน้าเรื่องหลังระมือลากขาลอยปวดในหัวดวงซ้ำเอาจอยเหลือเจ้าสองแนมโชคชะตาสระนอกตะแกนและกันแกนแก้วหัวอาปางที่เป็นกรรมคนทางสั่งเป็นกรรมคือ
โอ้ยคนสมองเขามา
เจ็บระบมชับตรงมันคมเหตุฟัน ผูกสัมพันธ์นานหลายปีไม่มีเรื่องเลยเหตุไฉนพอมาก็ลับนี้ไปเฉยๆกลับทันทาไม่ว่าอะ ให้มันเหมือนเคยถูกคนเย้ยใจหดหูหูตามืดมัว เสียหัวได้เสียใจนอนนอนผ่อนกอดแกนขอได้บ่อย่าเสียแฟนเขาถึงหักขอฝ่ามาใครหน้าผู้คนมาซาจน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 คนก็เป็นอีกเรื่องมาดีก็สาบว่าเลยทายบ่ว่าเลยทาย
ปกติเหลืองกับแดงบ่ไปน้ำกันไปเด้อเอามื้อนี้คือมาน้ำกันว่ะ
มันหนาเขาเป็นเบิ้ลใช่ปะเนี่ย
มื้อนี้สามัคคีเนาะ
เอาเต้ยกันต่อครับ
โอ้สาวมาแตาใสคือตาหักแท้เนาะเนาะ
บ่แล้ว เอ้เนาะ
จดหมายบรรยายอักษรจดหมายบรรยายอักษรถึงมังกรด้วยใจ รอเหตุใดจึงเงียบหายไปเลยไปคำจดหมายยังจากใจพลำเอ่ยแม่ยอดไม่เตยพี่ไม่เคยรักใครสักคนเพราะพี่ไม่เคยรักใครสักคนเพราะจะโดนหลายมือคือใจสีขาดทอนคือใจสีขาดทอนไฟบังอ่อนบังอ่อนบังอ่อนเขียนจดหมายสระนอทออายสายดีทาแต่นั้นหากมือใดน้องว่างให้เขียนส่งพี่มาเด้อมาเด้อพี่มาเด้อพี่สิคอยจดหมายน้องพี่สิคอยจดหมายน้อง นี่ฝนก็ปล่อยลงมาแล้วน้องแก้วไม่เห็นตอบพี่มา รอฟังข่าวข่าวก็เงียบหายน้องพันใจบอกเห็นส่งข่าวมา ใจพี่จะขาดร้อนร้อนทำมากอดหมอนต้องนอนระทมทำมากอดหมอนต้องนอนระทมเด้อหัวจะลงเด้อลงวันไปไปมีเยอะโดนเดี๋ยวนี้รถหายคือจะไอ้ค่อยแต่จดหมายบ้านยันมาละพอชาติปีสุขีบ่หรือไหนน้องคนและไม่คนเจ้าสู่ละนอนไข่มันหมอสมปองน้องคนงามสมปองน้องคนงามพี่เฝ้าติดตามรอแต่จดหมายเมื่อไรจะเห็นใจชายอกแทบจะตายและแสนทรมานที่ต้องคนท้ายและพอปินเพใจไปว่าใจยิ่งแน่เที่ยวแม่ไปบืนหลอกให้ชายนั้นไม่สะอื้นคืนเขาละแม่นมาลงเตยแล้วส่งเตยได้เตยเตยแล้วสุละขอลงไปก่อนพอมันลบจะก่อนแล้วแค่เพียงดีแค่เพียงนี้
เราจัดให้เด้อเอ่ยเด้อแบบไหนใกล้แล้ว ขอบคุณมาลัยออนไลน์100,000 บาท
เมียนจะวะ
คนละเขา ลือว่าพี่คือยอดเซียนผู้หญิงธนาคารให้อัปเดตแป๊บนึงเห็นไปนะ โสราเห็นแล้วอยากวิ่งอยู่สึกอัปเดตเอามองไอายเป็นเสือสิงชอบมองชอบปิ้งชอบปิ้งชอบลวงเลยเสียบ่ได้เงินเพิ่น คุยกัน นานช่องตะวันละแทบใจหล่นสวงขอบคุณพี่สาวค่ะสองสองสองเท่านั้น แต่งงานกันปีนี้ต้องสวง รักจริงและจะไม่หึงไม่หวงถึงพี่จะควงสาวมามากมาย เชื่อใจเชื่อใจเถิดพี่น้องฮักคนดีจะดินฟ้าสลายพออยู่สองคนกับพี่ไม่ขอยายนี้เชื่อเถิดพี่ชาย จะให้ละนวดหลังบีบเอวน้องฮักพี่แล้วทำอะไรก็ได้ ถ้าคุณพี่สีกันกับน้อง ถ้าคุณพี่แต่งงานกับน้องใส่ไปกดโฟกองมาบนเลยพี่ชายตกใจเบิร์ดเย่บ้าง เชิบเชิบ โอ้ยได้ใช้นังหักอายคือใส่หักแม่คือเด่นหักกันละคือน้ำหักน้องคือนักร้องละชอบหักมาไหมคือนักร้องชอบหักมาไหมบ่สงสารใจพี่นังไหนบ่พี่มีแฟนเพิ่มละสาวคนกะสร้างเสียเอาให้หลอดละยอมไอสุแนวหักไอแล้วใส่บอกขัดเกินใส่กะมันกลางคืนละบอกเกินจะใส่หรือสิให้นั่งหาเลี้ยงพี่ก็ต้องจิกเจอสิละเชิญใส่พี่จ้า หักมากมายเชื่อพี่ชายละไม่มีปัญหา อะไร ก็ได้ ใส่ไปตายน้ำก็มาว่า ให้ปีนลัดไตหน้าผากระโดดลงมาบนพื้นดินก็เอา ใส่ เขา ดังกับปูละน้องก็ละจะเข้า ใส่ เขาทำเพื่องามทำน้องก็จะเข้า เอาหัวโขกต้นเสาทุกคำทุกเช้าพรักพี่ก็ยอม เจิบเจิบเพลงอะไรคะ กุหลาบแดงโอเคค่ะ โอ้ยได้ใช้กินกระบอนยำนอนกะสิกอมแล้วท่านน้องผีใบละไทยบ้านนางบอนยำแดดหอนน้องสิเกี้ยวคนเดียวให้พี่นอนกนแต่ละบอกก่อนใจเจ้ายำมันเขาสเลยยาซอยจะสื่อเต็กน้อยให้นอนกนดังใจฮักน้องไว้คงบ่ผิดหวังฮักน้องไว้คงบ่ผิดหวังใส่สตังเงินทองขาดองบ่เอาซ้ำขาดอง บ่เอาซ้ำมักเป่าฟังลำแล้วกันลำซิงนะคะแบบใด ผู้สาวขอเกินมาขอบคุณรางวัลน้ำใจ100 บาทด้วยนะคะ ใส่หนีใส่สินนะคะนาฮันนาเวทีวันนี้หลากหลายสไตล์หลากหลายรูปแบบค่ะแต่ว่าวันนี้เจ้าภาพว่าผู้สาวนาเวทีว่าเตยเง่าๆจัดให้ตามคำขอเลยนะคะวันนี้ ผู้เป่าฟังลำขอตามสามคำสิได้บอกกินข้าวกับยังคือรูปล้อละคักล้อแหน่มาต่อแล้วว่าผู้อื่นคือ มวนเต้นข้างเวทีด้วยฤทธิ์น้ำเมาไอ้นางฟังลำพับเพียบเรียบร้อยต่างกันกับข้าวหรือหากแม่นแม่นก็สิเอามักเป่าฟังลำไปหนึ่งในล้านนี่แหละใจเลยบ่เคยพอบ่เคยเห็นใจเต้นหน้าลาแขนขาอ่อนป้อนยุดเถิง บุพเพนำพาเมื่อสบสายตาแรกคุณบันดาลมักเป่าฟังลำอยากชวนไปนำแต่รอยยิ้มหวานอายอย่าเป่าลำคาญขอไหลได้บ่ติดต่อเปิดทางคิดว่าผู้ชายกลายเป็นกระเทยไปเบิดแล้วสาวมาลำอยากได้แนวใจดีรูปหล่ออากอกอาสาลำสอดแจ้งนางขับรถต่อขอคนแนวทางรักแรกพบขอจบอยู่ยังเป็นยังกระสร้างมีอายุเคียงข้างยำลำเมื่อยสิได้ บ่ ยังไงยังไง ละมักแล้วบอละอีหล่อเด้อพี่มักแล้วพี่อีหลีเด้อบอสิได้บอกก็ทำสักคำมักเป่าฟังลำไปนำได้บอมาโทษติดตอละมีบอมีบอรอคนยังสิยังดีแต่รอออกได้ให้น้องแต่งกันแต่ไม่ตันติกตาเธอแต่งกายมาสอ สะอือสะอ้อนหน้ามืดตะมัวละมักเป่าฟังลำอยากสิขอไปนำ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 อยู่อา เทคโนโลยีจะนี่ปันตะลวดลอกเจ้าไฟว่า ญาติแม็กไอเบื่อดึงไอขอบฟ้าป่าหิม